คนวันนี้น้องบุตรนะคะร้านน้องบุตรก็จะอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์นะคะ สวัสดีทั้งไทยทั้งเทศหรือใคร ถ้าบางคนที่อยู่ต่างประเทศหรือใช้ภาษาอื่นๆ ก็จะเป็นใช้การแปลภาษาได้นะคะ ขออนุญาตวันนี้หน้าสดนิดนึงนะคะบ่มีแอปบ่มีเอิบดอกใส่ได้บ่เขาบอกว่าให้ใส่แอปก็เฮ็ดบ่เป็นจ้ะอันนี้เฮ็ดจั่งใดนี่เฮ็ดให้หน้าใสเฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดบ่เป็นโอเค เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้น้องบุตรก็จะ Yes that joku laitoi mulle มีคนใส่ <laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะ วันนี้น้องบุตรจะมาขายอุปกรณ์การต่อขนตานะคะ หลายคนนะคะ ยินดีทักทายได้นะคะ บางทีไม่แน่ใจว่าเราลิฟตรงนี้เราลิฟเป็นเขาเรียกว่าอะไร พี่น้องมองเห็นไหมสามารถพี่น้องสามารถที่จะคอมเมนต์ได้ไหมนี่ ไม่แน่ใจว่าคอมเมนต์ได้ต่างจากที่ที่เคยเรียนมาไหมสามารถมาอัปเดตได้นะคะ Ai Akiko, moikka. Se sitten mä laitoin, mä en tiedä miten mä laitanut tuosta niin. คือวันนี้จะมาขายอุปกรณ์ต่อขนตานะคะ แล้วก็วันนี้จะมาขายหมอนนะคะ ประคบนะคะ ประคบดวงตานะคะ ก็จะราคาที่ 20 ยูโรเด้อพี่น้อง ถ้าใครสนใจสามารถอุ่นไมโครเวฟแล้วก็ประคบก่อนนอนได้นะคะทำให้ดวงตาเราช่วยให้การไหลเวียนของเลือด รอบดวงตาระบบดวงตานะคะฟกช้ำวันนี้จะมาแนะนำนิดนึงเกี่ยวกับการต่อขนตาขนตาที่ใช้ในร้านมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีหลากหลายมากเลยก็การอื่นนะคะ ก็ขอแนะนำตัวนิดนึง ชื่อน้องบุษบานะคะ อยู่ที่ประเทศฟินแลนด์นะคะ บุษบา Orchid Lashes and Relax สอนต่อขนตาต่อขนตาลิปคิ้วแล้วก็ลงสีคิ้ว แล้วก็ละคิ้วลามิน่านะคะ แล้วก็คิ้วที่ว่าดึงคิ้วให้มันสวยๆตั้งๆนะคะ แล้วก็แว็กขนผิวเนียน แล้วก็การทำเล็บด้วยนะคะ ที่ร้านของเราก็ยังต้องการช่างที่จะมาทำเล็บ แล้วก็สอนนวดอโรมาแล้วก็นวดหินร้อนนะคะ นวดเพื่อความผ่อนคลายนะคะ ราคาอย่างสวยงามมากเลยจ้ะแล้วที่ระบบที่ร้านของน้องบุตรสามารถถ้าพี่น้องคนไหนที่อยู่บังเอิญอยู่แถวที่ประเทศฟินแลนด์แล้วมี very bad connection โอ้ยสิเฮ็ดจั่งใดล่ะเขาบอกว่า bad connection เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวดูก่อนสิมันได้หรือเปล่านะเขาบอกว่าคือ Aki kuuluuko hyvin?
คือต้องดูก่อนเพราะว่า Joo, no niin ihanaa, kun tästä näkyy, että very bad connection. Joku siitä sanotaan, niin ขอบคุณ kiitos kun jaksoi siitä ค่ะคือวันนี้ ก็เลยจะมาแนะนำว่าที่ร้านของเราขายอะไรบ้างเผื่อพี่น้องสนใจบางคนคิดว่าการเรียนมันแพงก็อาจจะตัดสินใจที่จะมาเรียนยังไม่สะดวกแต่ว่าอย่าลืม ลืมแจ้งนิดนึงค่ะที่ร้านของน้องบุตรสามารถมีการเรียนนะคะสมัครมาเรียนโดยการผ่อนได้โดยนะคะได้สามารถผ่อนตามที่พี่น้องหลายคนสะดวกนะคะเมื่อวานทำการทดลองดูแล้วว่าการผ่อนจากที่แบบว่าปีหนึ่งมันก็จะมีราคามีพี่คนหนึ่งทักมาถามว่าลองให้ดูซิเขาจะเช็คว่าระบบมันจะผ่อนของเขาได้ไหมเช็คไปแล้วของพี่เขาผ่านค่ะแต่ว่าคอร์สของน้องบุตรที่โลที่นั่นเบานอกเรื่องอีกแล้วจ้ะก็คือถ้าคอร์สต่อขนตาก็จะ700ใช่ไหมแล้วทีนี้คอร์สที่เป็น2คอร์สรวมกันที่แบบว่านวดเสร็จแล้วเรียนเสร็จแล้วคุณไปสามารถรับหรือว่ามีความรู้หลากหลายคือนวดหินร้อนแล้วนวดอโรมานะคะก็จะเป็นคอร์สที่ราคา800ยูโรแต่ว่าสามารถผ่อนเราก็เลยทำการทดลองว่าจะลองผ่อนได้ไหมพี่เขาผ่อนผ่านจ้ะแต่ว่าพี่เขายังขออนุญาตคิดอยู่เราก็คือแต่เราก็บอกว่ายินดีต้อนรับทุกเมื่อค่ะสะดวกช่วงไหนค่อยมานะเพราะว่าการเสริมอาชีพหรือการความรู้เราจะไปบังคับใครมาเรียนไม่ได้ต้องเป็นสิ่งที่เขาอยากจะมาจริงๆนะคะแต่หลายคนก็อยากจะมาจริงแต่อาจบางครั้งอาจจะติดที่เรื่องว่าด้านสถานการณ์การเงินอันนั้นอันนี้มันหลากหลายนะคะเพราะฉะนั้นเอาใจช่วยทุกๆคนถ้าใครสามารถยินดีที่พร้อมที่จะมาเรียนกับน้องบุตรรับประกันได้ค่ะรับลูกค้า5คน6คนได้เงินคืนเลยจ้ะโอเคทีนี้วันนี้ก็เลยมาแนะนำเนาะว่ามีอุปกรณ์อะไรที่น้องบุตรขายอยู่ในร้านนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งจะเอาขึ้นมาจากแป๊บหนึ่งก่อนแบบใดแน่ล่ะคือมันหลายแท้หลายจนว่านั่นหลายจนว่านั่นบ่รู้ว่าสิอันอีหยังแน่นะคะแป๊บหนึ่งอันนี้อันนี้อันนี้นี่โอเคอ้าวเริ่มต้นก่อนใจสำคัญที่ว่าจะอุปกรณ์พื้นฐานที่จะได้จากน้องบุตรมีอะไรบ้างนะคะก็จะมี tweezer มีแผ่นที่ว่า drop กาวนะคะแล้วก็มีกาวนะแล้วก็เดี๋ยวหาก่อนมีกาวแล้วก็มีแผ่น drop กาวแล้วมีแชมพูที่ปัดแล้วก็แปรงต่างๆนะคะแล้วก็ อุปกรณ์ สันติ ศรีแก้ว สวัสดีค่ะ เจ้าหลงมาแต่ไสล่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่แวะมาทักทายนะคะ จ้า พอดีน้องบุตรกำลังจะเตรียมแบบว่าแป๊บหนึ่งเด้อย่างไปมันสิคลื่นหายบ่ ย้านคลื่นหาย คลื่นหายก็สิยากอีกนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศฟินแลนด์ค่ะ เขาบอกว่าข่อยอันนั้น อันฝนมันตกแหมอยู่นี่แหม พี่น้อง หมู่เจ้าอยู่ทางใด นั่นเห็นบ่ ปิดฮอดก็บ่ได้ อิหยังก็สิมีแต่แนวพังๆ แล้วเราก็จะมีคำแนะนำให้ด้วยนะคะว่า มาเรียนกับข่อยได้หยังติ ฮอนนั่น จะว่าเว้านอกเรื่องบ่ มายามใดก็เว้าแต่นอกเรื่องตลอดเลย ทักทายกันได้จ้า แล้วทีนี้น้องบุตรมีขนตาขายหลากหลายมากเลย แล้วขนตาจับช่อได้ง่ายมากๆ เลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งย่างไปอีกจักหน่อยก่อน ย่างไปเอาแนวมาจับช่อให้เบิ่งก่อนจ้ะพี่น้อง แล้วร้านน้องบุตรก็จะมีขนตาที่ขายแล้วก็แบบว่าฮิตแล้วก็ดังปื๊ดเลยนะ ให้มันอยู่ไสล่ะ อุ๊ย เหลียวบ่เห็นดอกจ้าพี่น้อง จั่งใดสิเหลียวเห็นล่ะ เหลียวบ่เห็น เหลียวเห็นแต่หน้าน้องบุตรอย่างเดียว เออ การจับช่อเนาะ เพราะว่ามันการกรีดการหยังมันก็จะมี อุ๊ย เหลียวบ่เห็นจ้ะพี่น้อง แต่ก็คือว่าขนตาที่ร้านเรา จากตอนนั้นที่ถามว่าราคา 14 ยูโร เรามาลดราคาช่วงนี้เหลือ 11 ยูโร มาจวกนะคะ ได้เยอะมากเลย แล้วก็นานใช้นานนะคะ อันอุปกรณ์หนึ่งถ้าคุณจะต่อขนตานะ มันมีหลายคัก ทวิซเซอร์ ทวิซเซอร์ตัวนี้ใช้นะคะ ใช้ทำอะไร ใจสำคัญมันแล้วแต่คนมักนะคะ ตัวนี้ก็คือจะจับแล้วก็สามารถเปลี่ยนขนตาออกได้ อันนี้คืออีกตัวหนึ่งทำจับให้แบบว่าบานจึ๊กออกไปนะคะ อันนี้ก็จะแหลมหน่อย ก็จะ อันนี้ได้ทุกสภาพ อันนี้ก็จะเป็นการต่อขนตาแบบคลาสสิก หรือไม่ก็เป็นใช้ทวิซเซอร์แยกเด้อจ้ะ เขามาบอกอีกแล้วว่า อันของเธอ very bad connection โอ้ย กูก็นายเนาะ แล้วก็ Jade Stone นะคะ หินนะคะที่เราใช้ แล้วก็มีเทป แล้วก็การเทปปิดตา แล้วก็ eye pad นะคะ แล้วก็ ขนตานั่นล่ะหลักๆ มันเฮ็ดง่ายเด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าก็ขึ้นที่ใจรัก แต่ว่าคำเตือนนะคะ เวลาเราทำเราป้องกันแนะนำให้พี่น้องใส่แว่นขยายนิดนึงก็ได้ เพื่อว่าให้มันรักษาถนอมดวงตา ก็มีขนตา แล้วก็คำแนะนำหลังจากต่อขนตานะคะ น้องบุตรก็จะทำเป็นถุงแบบนี้ไว้เลยจ้ะ อันนี้สำหรับคนที่มาเรียนก็สิมีให้เป็นตัวอย่าง เราสามารถไปก๊อปปี้กันได้ แล้วก็ให้ลูกค้าได้เลยนะคะ หลังจากต่อขนตานะคะ แล้วก็คำแนะนำแล้วก็น้องบุตรก็จะมี ถ้ามาเรียนกับน้องบุตรนะคะ ก็จะได้ขนตาคลาสสิกขนตา volume แล้วขนตาที่จับช่อแล้วด้วย แล้วก็ tweezer แล้วก็ตัวที่วางล็อกกาวแล้วก็กาวนะคะ แล้วก็แชมพูให้ไปตัวแถม แต่ว่าอุปกรณ์เสริมที่หลายคนจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ primer แล้วก็พวก bonding อะไรแบบนี้บางเทื่อที่ร้านของน้องบุตรจะพยายามที่จะใช้น้อยที่สุดเพื่อว่าใช้สารเคมีน้อยที่สุดเพื่อให้ลดการระคายเคืองต่อดวงตานะคะ แล้วก็อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งคือพัดลมก็สามารถหาซื้อได้แล้วค่ะ แล้วก็กระจกนะคะ กระจกนั่นแหละเพื่อที่ได้เบิ่งนะคะ ง่ายนิดเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นการต่อขนตา ถ้าหลายคนใจรักใครใจรักแต่ยังลังเลว่า ความสามารถที่ถึงบ่ถึงสามารถลงเรียนกับเราได้นะคะ หลังจากนั้น แต่ว่าถ้ามาเรียนกับน้องบุตรคุณไม่ต้องกลัวนะคะว่า เราสอนไม่ดีหรือว่าเราสอนยังไง สามารถติชมได้แต่ว่าเราสิสอนจนลูกค้าบ่คนที่มาเรียนนำเราบ่อยากถามเราก็คือเออได้แล้วจ้ะบ่เป็นหยังจั่งซี้เนาะเราก็จะถามอยู่นะคะ แล้วก็ การเรียนก็แล้วแต่พี่น้องสะดวกมาจ้ะบาดทีนี้เมื่อยแล้วเดะลูกค้าก็มื้อนี้สิเช็กสต็อกนิดหนึ่งมีอุปกรณ์มีนะ ที่ร้านน้องบุตรมีอะไรขาย tweezer มีกระจก มีแผ่นหิน แชมพู แล้วก็แปรงทำความสะอาด แล้วก็อิหยังล่ะ กล่องใส่กาว แล้วก็กาวจ้ะ แล้วก็อัน iPad แล้วก็เทปกาวจ้ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ใครสนใจจะทักสินค้าหรืออยากจะลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเองก็ได้บ่เป็นหยังบ่ได้บังคับนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องอยากจะลองตรงใดนะ แต่ว่าถ้าใครอยากที่ได้ในอนาคตได้เงินแน่นอนนี่ มาเรียนนำกันเด้อจ้า ขอบคุณที่ติดตามค่ะ ไปแล้วเด้อเพราะบอกว่า very bad connection บ่ได้แล้ว ขอบคุณมากค่ะ